สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเอาสองวิธีมองโลกข้างในใจเรามาเทียบกัน แนวคิดแรกก็มาจากเวรนาปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ของซิกมันด์ฟรอยด์นะคะ ที่มองผ่านแว่นวิทยาศาสตร์ตะวันตก
ครับผม
ส่วนอีกแนวคิดก็คือพุทธธรรม ซึ่งมาจากตะวันออก มีมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีเลย เน้นการฝึกจิตโดยตรง
ครับ
คำถามคือ เอ แผนที่ใจสองแบบเนี้ย มันจะพาเราไปเข้าใจเรื่องความทุกข์ การพ้นทุกข์ เหมือนกันไหม หรือว่าชี้ไปคนละทางเลย
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าเอ่อถึงจะมาจากคนละโลก คนละวิธีคิดกันเลยนะ แต่ทั้งคู่ก็พยายามอธิบายกลไกของจิตใจ ความเจ็บปวดข้างในแล้วก็เสนอทางออกด้วย
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาดูกันจากข้อมูลที่เรามีว่าสองระบบนี้มองเรื่องนี้คล้ายหรือต่างกันยังไง มีจุดไหนที่ไปด้วยกันได้ หรือว่าเอ่อขัดกันเลยในการวินิจฉัยแล้วก็เสนอทางแก้
งั้นเราเริ่มที่ฟรอยด์ก่อนเลยนะคะ เขาเปรียบใจเหมือนภูเขาน้ำแข็ง ที่เราเห็นยอดนิดเดียวคือจิตสำนึกที่เรารู้ตัวกันอยู่
ครับผม
แต่ส่วนที่ใหญ่กว่ามากๆมากๆที่จมอยู่ใต้น้ำลึกๆ นั่นคือจิตไร้สำนึกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จิตไร้สำนึกนี่แหละ
ตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมเราจริงๆหรอคะ
ใช่ครับ มันเหมือนห้องใต้ดินลึกๆเลย ที่เก็บพวกแรงขับ สัญชาตญาณหรือความอยากที่ถูกกดเอาไว้ ความทรงจำที่เราแบบไม่อยากจำแต่มันกลับมีอิทธิพลกับเรามากๆ แบบไม่รู้ตัวนะครับ
อ๋อ
แล้วฟรอยด์ยังมองว่าบุคลิกภาพเรามี สาม ส่วนที่แบบมักจะตีกันเองข้างในอยู่เรื่อย
สามส่วน มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีอิดครับ เหมือนเด็กน้อยเลย อยากได้อะไรต้องเอาเดี๋ยวนี้ทำตามสัญชาตญาณความสุขความพอใจล้วนๆ แล้วก็มีซูเปอร์อีโก้อันนี้เหมือนผู้พิพากษาในใจเรา คอยบอกว่า เอ้ย อันนี้ถูก อันนี้ผิด ตามกฎเกณฑ์สังคมที่เราซึมซับมา
ค่ะ
แล้วก็ตัวสำคัญคืออีโก้เหมือนผู้จัดการเลยครับ คอยไกล่เกลี่ยประนีประนอมระหว่างเจ้าอิดที่เอาแต่ใจกับซูเปอร์อีโก้ที่เข้มงวด แล้วก็ต้องดิวกับโลกความจริงภายนอกด้วย
อ๋อ พอสามอันนี้มันดึงกันไปมาก็เลยเกิดความกังวลความเครียดขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วเจ้าอีโก้ก็เลยต้องหาทางปกป้องตัวเองอย่างที่เรียกว่ากลไกป้องกันตัว เช่น หาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเอง หรือไม่ยอมรับความจริงไปเลย เพื่อให้ตัวเองรู้สึกโอเคขึ้น อย่างนี้หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็น defense mechanisms เพื่อลดความไม่สบายใจ ความขัดแย้งภายใน
อืม
แต่ทีนี้พอเราข้ามมาดูฝั่งพุทธธรรมบ้างนะ มุมมองจะต่างไปเยอะเลย
ต่างยังไงคะ
คือพุทธธรรมไม่ได้มองว่ามีตัวตน หรือโครงสร้างที่มันแบบคงที่ถาวรแบบนั้นนะครับ แต่สิ่งที่เรียกว่าบุคคลเนี่ยจริง ๆ เป็นแค่กระบวนการของส่วนประกอบ ห้า อย่าง หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้า
ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างคะ
ก็มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณครับ ที่มันทำงานร่วมกันชั่วคราว เหมือนเราประกอบรถยนต์ขึ้นมานะครับ พอรวมกันก็เรียกว่ารถ แต่ถ้าแยกชิ้นส่วนออกมา มันไม่มีชิ้นไหนที่เป็นรถจริง ๆ ในตัวเอง
โห น่าสนใจมากค่ะ คือไม่มีแก่นแท้ของตัวตนจริง ๆ เลย
ใช่ครับ
แล้วแล้วความทุกข์มันมาจากไหนล่ะคะ ถ้ามันไม่มีตัวตนให้ทุกข์
หัวใจมันอยู่ตรงนี้เลยครับ พุทธธรรมชี้ว่าความทุกข์หรือทุกขังเนี่ย มันเกิดจากการที่เราไม่เห็นความจริง ความจริงที่ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง อนิจจัง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีแก่นสารอะไรที่เป็นตัวตนถาวรจริง ๆ อนัตตา
อือหือ
พอเราไม่รู้ความจริงข้อนี้หรือที่เรียกว่าอวิชชา เราก็เลยไปยึดมั่น ถือมั่นหรืออุปาทานว่า ขันธ์ห้านี่แหละ คือฉัน คือของฉัน
อ๋อ การยึดติดนี่เอง
ใช่ครับ การยึดติดนี่แหละคือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวงเลย ดังนั้นการวินิจฉัยและการแก้ปัญหาในทางพุทธก็คืออริยสัจสี่
อริยสัจสี่
ครับ คือการรู้ว่าทุกข์คืออะไร รู้เหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหาหรือความอยาก ความทะยานอยากนี่แหละ รู้ว่าการดับทุกข์มีอยู่จริง คือนิพพาน และรู้วิธีปฏิบัติเพื่อไปถึงการดับทุกข์หรือมรรคนั่นเองครับ
แล้วที่เคยได้ยินมาว่ามีส่วนที่คล้ายๆ จิตไร้สำนึกของฟรอยด์ในพุทธศาสนาอย่างภวังคจิตนี่แหละคะ มันคืออะไรเหมือนกันไหมคะ
อ่า อันนี้เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจนะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งภวังคจิตเนี่ยหมายถึงกระแสจิตพื้นฐานที่มันไหลต่อเนื่องอยู่ เป็นเหมือนผลของกรรมเก่าทำงานในระดับที่เราไม่ค่อยรู้ตัว
ค่ะ
มันก็คล้ายจิตไร้สำนึกของฟรอยด์ในแง่ที่ว่ามันอยู่ลึกกว่าจิตสำนึกปกติ แต่ธรรมชาติมันต่างกันมากครับภวังคจิตเนี่ยโดยตัวมันเองเป็นกลางๆนะ ไม่ได้เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แรงขับหรือปมอะไรเหมือน unconscious ของฟรอยด์
อ๋อ
แล้วเป้าหมายในการเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต่างกันด้วย ทางพุทธคือเน้นการรู้เท่าทันกระบวนการทำงานของจิต ไม่ใช่การไปขุดคุ้ยเอาเนื้อหาในนั้นออกมาวิเคราะห์เพื่อปรับเปลี่ยนแบบจิตวิเคราะห์
เข้าใจแล้วค่ะ ตรงนี้ทำให้เห็นเป้าหมายสุดท้ายที่ต่างกันชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ ชัดมาก
ฟรอยด์เคยพูดว่าที่ใดเคยเป็นอิดที่นั่นจะต้องเป็นอีโก้ คือเป้าหมายคือสร้างอีโก้ที่แข็งแรง จัดการชีวิตในโลกนี้ได้ดี มีความสุขตามสมควร
ถูกต้องครับ เป็นเป้าหมายเพื่อสุขภาพจิตที่ดีในทางโลก หรือ relative goal
ค่ะ
แต่เป้าหมายสูงสุดของพุทธธรรมคือ นิพพาน คำนี้แปลตรงๆว่าความดับเย็น คือการดับสิ้นเชิงของกิเลส ของความทุกข์ทั้งปวง หลุดพ้นจากวงจรเกิดแก่เจ็บตายไปเลย อันนี้เป็นเป้าหมายที่เหนือโลก หรือ supramundane absolute goal
อือหือ
ซึ่งมันคนละเรื่องกับที่ฟรอยด์เคยยืมคำว่า Nirvana Principle ไปใช้นะครับ อันนั้นเขาไปโยงกับสัญชาตญาณความตาย ซึ่งเอ่อไม่เหมือนนิพพานในพุทธเลย ที่เป็นสภาวะของความสงบสุข อิสรภาพจากการสิ้นกิเลสนะครับ
ค่ะ แต่ทุกวันนี้เหมือนมีความพยายามจะเอาสองแนวทางนี้มาเจอกันมากขึ้นนะคะ เช่น การใช้สติหรือ mindfulness ในจิตบำบัดตะวันตก หรือมีจิตบำบัดแนวพุทธเกิดขึ้นมาเลย
ครับครับ มีเยอะขึ้น
มันไปด้วยกันได้จริงเหรอคะ ในเมื่อเป้าหมายดูจะเออสวนทางกันอยู่
เนี่ยแหละครับคือความท้าทายสำคัญเลย คือจิตบำบัดตะวันตกส่วนใหญ่ ก็ยังเน้นการสร้างตัวตนหรืออีโกให้มันเข้มแข็ง รับมือกับโลกได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่เป้าหมายหลักของพุทธ คือการเห็นแจ้งในอนัตตา คือความไม่มีตัวตนอยู่จริง เพื่อการปล่อยวางและหลุดพ้น
มันดูขัดกันนะคะ
ครับ มีนักจิตวิทยาและผู้ปฏิบัติธรรมคนสำคัญชื่อแจ็คเองเกลอร์เขาเคยตั้งคำถามไว้น่าคิดมากครับว่า "You have to be a somebody before you can be a nobody."
อืม แปลว่าอะไรคะ
คือคุณต้องเป็นใครสักคนก่อน ถึงจะกลายเป็นไม่มีใครได้นะครับ มันสะท้อนความซับซ้อนว่า เอ๊ะ หรือเราต้องพัฒนาตัวตนให้มั่นคง แข็งแรงก่อน แล้วค่อยก้าวข้ามมันไปสู่การเห็นความไม่มีตัวตน
อ๋อ เป็นลำดับขั้น
หรือว่าจริง ๆ แล้วสองเป้าหมายนี้มันขัดแย้งกันโดยพื้นฐานเลยตั้งแต่แรก อันนี้ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับ
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วทั้งสองแนวทางนี้ก็ให้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับโลกภายในของเรามาก ๆ เลยนะคะ แม้ที่มองจากคนละมุม และมีปลายทางสุดท้ายที่ต่างกันชัดเจน
ถูกต้องครับ จิตวิเคราะห์ก็ช่วยให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของปมปัญหาความขัดแย้งในใจเราได้ดี ในขณะที่พุทธธรรมก็ให้เครื่องมือปฏิบัติที่ทรงพลัง อย่างการเจริญสติ เพื่อให้เราเท่าทันอารมณ์ ความคิดและปล่อยวางได้
ค่ะ
การได้เรียนรู้จากทั้งสองฝั่ง ผมว่ามีประโยชน์มากนะครับ ช่วยให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ในมิติที่กว้างขึ้น ลึกขึ้น
สุดท้ายนี้ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ถึงแม้เส้นทางและจุดหมายปลายทางของจิตวิเคราะห์กับพุทธธรรมจะต่างกัน แต่การที่เราได้เข้าใจมุมมองทั้งสองแบบนี้ มันจะช่วยให้เราแต่ละคนนำทางชีวิตตัวเองเพื่อไปสู่ความเข้าใจตัวเอง แล้วก็ความทุกข์ที่น้อยลงในแบบฉบับของเราเองได้ยังไงบ้างนะคะ